เกิดอะไรขึ้นเมื่อคู่จิ้นคนดังหมอลำดังออกมาเคลื่อนไหวแบบนี้เรียกได้ว่าดับฝัน เอฟ ซี ที่ตอนนี้กำลังลุ้นให้เป็นคู่จริงค่ะ เกิดอะไรขึ้นคะสำหรับคู่จิ้นคู่นี้ค่ะ ค่ะจากกระแสข่าวนะคะที่แฟนคลับ เอฟ ซี เนี่ย ทวงถามคำตอบจากศิลปินอย่างต่อเนื่องนะคะล่าสุดเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะ นางเอกนะคะนางเอกหมอลำชื่อดังนั่นก็คือคุณหมอบีบีระเบียบวาทศิลป์ลูกสาวพ่อเอก็ออกมาเคลื่อนไหวเกี่ยวกับประเด็นนี้ค่ะ ซึ่งคู่จิ้นคู่นี้ก็คือท็อปบีบีนะคะก็คือพระเอกท็อปนรากรแล้วก็นางเอกหมอลำอย่างหมอบีบีนะคะซึ่งเป็นนางเอกหมอลำที่มีดีกรีก็คือเป็นคุณหมอด้วยแล้วก็เป็นลูกสาวของพ่อเอ๊ะระเบียบวาทศิลป์ค่ะซึ่งงานนี้นะคะหมอบีบีได้ออกมาไลฟ์สดชี้แจงให้กับแฟนคลับ เอฟ ซี ได้ฟังนะคะโอ้โหเล่าทั้งน้ำตาเลย และสำหรับทางด้านพ่อเอ๊ะนะคะก็ออกมา เคลื่อนไหวนะคะคอมเมนต์ ทั้งโพสต์ทั้งคอมเมนต์นะคะ โพสต์ก็บอกว่าเคลียร์แล้วนะก็คือลูกบีบีออกมาเคลียร์แล้วแล้วก็ ใครเนี่ยที่เจอ คอมเมนต์หรือว่าโพสต์หรืออะไรที่ด่าคุณหมออยู่เนี่ยแคปส่งมาให้คุณพ่อเลย แคปมาเลยนะคะคุณพ่อจะจัดการเองนะคะสำหรับพ่อเอก็คือไม่ทนนะคะและอย่างก็คือไม่ว่าจะเป็นลูกสาวตัวเองหรือลูกๆคนอื่นในวง พ่อก็อยากจะมีอะไรก็อยากจะให้เคลียร์กันไม่อยากให้ เขาเรียกว่าติดติดขัดขัดนะคะมันจะกระทบต่องานซึ่งจากที่เราฟังไลฟ์สดคุณหมอบีบีแล้วเนี่ย ตอนนี้ก็คือคุณท็อปนรากรยังไม่มีความยังไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆนอกจากโพสต์ เมื่อหนึ่งวันสองวันก่อนหน้านี้ที่ โพสต์เหมือนกับนอยอ่ะคือต้องเจออะไรแบบนี้เมื่อไหร่ปัญหาจะจบสักที ซึ่งปัญหาตรงนี้หลายคนยังไม่ทราบนะคะว่าเป็นปัญหาอะไร และเจ้าตัวเองก็ไม่ได้มาพูดถึงว่าเกิดปัญหาอะไรแต่เพียงแต่โพสต์ว่าอยากจะจบปัญหา ที่มันเหมือนเรื้อรังมานานไหมและหลายคนเนี่ยก็แห่มา save นะคะคุณท็อปนรากรเป็นจำนวนมากไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไรก็คือขอให้ผ่านปัญหานี้ไปให้ได้ และล่าสุดเนาะอย่างคุณหมอบีบีที่เป็นคู่จิ้นทั้งมีกลุ่มบ้านฮักด้วยกันเนี่ยก็คือเป็นบ้านท็อปบีบีก็คือบ้านคู่นั่นแหละทุกคน คุณหมอก็เลยต้องออกมาเคลื่อนไหวแล้วก็ พูดถึงประเด็นต่างๆในมุมของคุณหมอเนาะก็บอกว่าการจิ้นเนี่ยไม่ได้เป็นการจิ้นเพื่อธุรกิจหรือเพื่อมาอะไรแต่อย่างใดมันเป็นความรู้สึกจริงๆเป็น เอ่อเป็นเรื่องจริงค่ะแต่ก็น่าจะมีงานงานหนึ่งค่ะที่เหมือนกับ เอ๊ะเหมือนไม่ได้ถ่ายรูปคู่ลงแล้วก็กลุ่มบ้านคู่จิ้นนะกลุ่มบ้านคู่อะค่ะเขาก็ถามว่าเอ๊ะทำไมไม่ถ่าย รูปคู่ด้วยกันเลยเหมือนกับถ้าคุณหมอได้มา ในเวทีระเบียบวาทศิลป์เนี่ยกลุ่มบ้านฮักเขาก็จะมีเตรียมเซอร์ไพรส์เตรียมอะไรแล้วก็ใดๆแล้วก็คือมีรูปคู่คู่กันนะคะให้กับกลุ่มบ้านฮักนี้ด้วยซึ่งเออเราก็มองว่า คุณหมอกับคุณท็อปเนี่ยก็คือน่ารักเป็นคู่จิ้นอีกคู่หนึ่งที่น่ารักแล้วก็วางตัวเหมาะสมค่ะใดๆแล้วเราก็ ลุ้นเหมือนกันนะคะว่าจะเป็นคู่จริงก็ดีเหมือนกันนะอ่าซึ่ง ใดๆแล้วแฟนคลับที่อยู่กลุ่มบ้านฮักเนี่ยเขาก็ลุ้นแหละลุ้นที่เป็นคู่จริงแหละและณตอนเนี้ย ที่คุณหมอบีบีได้ออกมาไลฟ์เนี่ย ตอนนี้คนก็แห่มา save หมอบีบีมากเช่นกัน ซึ่งตรงนี้ก็รอทางด้านคุณท็อปนรากรนะคะออกมาเคลื่อนไหวเรื่องราวเหล่านี้เช่นกันเพราะว่าตอนนี้ยังไม่ได้เคลื่อนไหวเลยว่าที่โพสต์หมายถึงอะไร และที่เป็นปัญหาเนี่ยหมายถึงอะไรนะคะแต่หมอบีบีก็ออกมาพูดในมุมหมอบีบีนะคะแล้วก็ถ้ามันเป็นปัญหาจริงๆก็คือ น้องเขาก็บอกว่าแชทไปก็ไม่อ่านเป็นเดือนนี่แหละทุกคน อ่ะก็เป็นกำลังใจให้ คุณหมอและคุณท็อปด้วยแล้วกันเนาะใดๆแล้วขออนุญาตนะคะเปิดคลิป ไลฟ์สดบางช่วงบางตอนที่ คุณหมอบีบีนะคะได้พูดในเรื่องราวของการ จิ้นหรือเป็นกลุ่มบ้านฮักนะคะว่าจะปิดตัวลงไหมหรืออะไรอย่างใดนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็แอดมินก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะก็เป็นกำลังใจให้ทั้งคู่อยากให้ คุยกันแล้วก็อยากให้แฟนคลับ เอฟ ซี นะถึงแม้ว่า เราจะเชียร์เขาให้เขารักกันชอบกันแต่ในเมื่อเขาไม่ได้เป็นคู่จริงเราก็ ผิดหวังก็จริงอยู่แต่ว่าเราอย่าเพิ่งไปคอมเมนต์อะไรที่ทำให้ ศิลปินนะคะได้รู้สึกไม่ดีเลยเนาะเป็นกำลังใจ safe zone ให้กับศิลปินดีกว่าค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะแล้วก็ขออนุญาตคลิปทางด้านคุณหมอบีบีระเบียบวาทศิลป์ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
เหมือนกันอะ แล้วหนูโดนด่าหนูไม่ได้มีใครมาคอยปกป้องหนูเหมือนเขาด้วยซ้ำอะพ่อแม่หนูเห็นคนโดนด่าหนูเขาก็ปวดใจจนแบบ อืม จนหนูก็ทนไม่ไหวเหมือนกันที่เห็นพ่อแม่หนูต้องมาปวดใจแบบนี้เพราะความจริงอะแค่ ลำพังหนูโดนด่าคนเดียวหนูชินแล้วหนูโดนด่าตั้งกี่ปีแล้วตั้งแต่เข้ามาอยู่ในวงการหมอลำหนูก็โดนด่ามาตลอด ไม่ว่าตั้งแต่สมัย ยังเป็นแอดมินอยู่จนมี จนตัวเองได้เป็นแบบศิลปินเอง ไม่กล้าเรียกว่าศิลปินหรอกว่าไม่ใช่คนร้องเพลงเพราะเนาะอันนี้ นี่ก็รู้ตัวดีนะคะแล้วก็ นั่นแหละ เห็นไหม แล้วก็ อ่ะ หนูก็ถูกโดนด่ามาตลอดแต่หนูก็แบบเออพยายามเงียบไม่อยากตอบโต้อะไรเพราะแบบ คน anti ยังไงเขาก็ anti อะพูดไปเขาก็แบบไม่ได้มองเราดีขึ้นหรอก หนูก็พยายาม keep แล้วก็ save แค่ energy ของดีๆจากแฟนคลับของหนูจากจากคนที่ support หนู แต่ ไม่เอา จะพยายามไม่พูด ไม่พูดถึงแบบ <laughs> อะไร <laughs> ค่ะ แต่แล้วหนูก็ทักไปถามทอมว่าเออทำไมถึง ให้ คนของเธออะ มา ทำให้แฟนคลับเราเสียใจเหรอ แฟนคลับเราที่หมายถึงแฟนคลับเราสองคนนะคะ อืม เขาก็เขาหาว่าหนูไปด่าเขาหนูก็ อืม มันเป็นข้อความพิมพ์มันอาจจะ เป็นแบบว่าเขาจะไม่เข้าใจในสื่อความหมายที่หนูต้องการสื่อ เพราะความจริงหนูถามไว้ว่า หลังจากวันนั้นนะที่เขาแบบ ไม่ถ่ายรูปอะไรคู่กัน งานที่รามอินทรา หนูก็ถามเขาเอ้ยเธอเป็นอะไรหรือเปล่า เออ มีธุระเหรออะไรอย่างเงี้ยหนู เราก็เขาก็ไม่ไม่อ่านไม่ตอบหนูก็ไม่อะไร แล้วนั่นแหละจนมันมีดราม่าก็เลยทักไปถามเขาเออทำไมเธอเธอปล่อยให้แบบ คนของเธอมาแบบ มาด่าแฟนคลับเราอย่างนี้ คือทุกคนมีสิทธิ์จะชื่นชอบ และ ไม่ชอบ อันนี้ก็เข้าใจแต่ว่าคุณไม่ชอบหนู คุณจะไปจับเขาจิ้นกับคนอื่น อันนี้ก็สิทธิ์ของคุณ อันนี้ไม่ผิด แต่ว่าคุณก็อย่ามาด่าแฟนคลับคนอื่นที่เขาชื่นชอบที่เขา ชอบในตัวหนูและตัว อยากให้อยู่ด้วยกันแบบว่า ใช้คำว่าอะไรเดีย เอาว่าสิทธิ์ที่จะชอบของใครของมันเนาะ แล้วก็ อีก นั่นแหละ หนูก็ถามเขาไปอย่างนั้น แต่เขาก็แบบ บอกว่าหนูไปด่าเขาแล้วหนูก็ ไม่ได้ออกมาปกป้องเขา หนูก็เลย <laughs> หนูก็เลยงงว่า หนูไม่ได้ปกป้องเขาเรื่องอะไรหรอ เขาโดนแฟนคลับด่า ตอนไหน แฟนคลับไม่ได้ด่าเลย แฟนคลับเขาแค่ถามว่าทำไม ทำไมท็อปถึงเมินบีบี ทำไมท็อปถึงไม่ถ่ายรูปคู่ ทำไมท็อปถึง อันเนี้ย ซึ่งทุกอย่างมันเป็นความจริงใช่ไหมอ่ะ มันคือความจริงเขาไม่ได้ด่า เขาแค่เกิดคำถามและเขาสงสัย ใช่ แต่คือแค่นั้นคือเขาก็ หนูก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> นะคะ หนูพูดแบบใส่ร้ายเขาอีก แต่นั่นแหละ หนูก็อยาก clarify เพราะเขาก็ไม่ได้ คุยกับหนูเหมือนกัน หนูก็ไม่คุยกับเขา ตั้งแต่เกิดเหตุวันนั้น นั่นแหละค่ะ แล้วก็ หนูก็ไม่รู้ว่าหนูจะต้องปกป้อง อะไรส่วนไหน เพราะมันคือความจริง เนาะ <laughs> แล้วจะให้หนูไปปกป้องว่ายังไงอ่ะ หนูถามจริงๆเหอะ ว่าทุกคนไม่เป็นไรนะคะ ท็อปคงมีธุระส่วนตัว ซึ่งความจริงวันนั้นหนูพูดไปแล้ว ว่าวันนั้นน่ะ ทุกหลายกล้องไลฟ์สดมากที่รอดูหนูกับท็อป ไม่จะเป็นกล้องพี่หนึ่งดีน กล้องพี่เทนอะไรก็ตาม เขาก็งงว่า อ้าว <laughs> ท็อปไปไหนอะอะไรอย่างเงี้ย หนูก็โอเค หนูก็แก้ตัวไปว่า อ๋อ ท็อปคงมีธุระ อาจจะแบบเอองี้ ซึ่ง หนูก็ ไม่ได้ติดใจอะไร เขาคงจะมีธุระแหละ เพราะหนูก็ยังทักไปถามเขาเลยว่า อ่า เธอเป็นอะไรหรือเปล่า เธอมีธุระหรออะไรเงี้ย นั่นแหละ แล้วก็ อีกเรื่องหนึ่ง หนูก็เข้าใจว่าความรักความแบบ ความสะออนของแฟนคลับบ้านเราอ่ะ ก็ค่อนข้างเยอะอยู่แหละ แต่ เวลาที่เขา แล้วที่เขาไปถ่ายรูปกับใคร ขอขอร้องเลยอย่าเอาหนูไปแขวน <laughs> อย่าเอาหนูไปแขวนให้เขามาด่าหนูเถอะ เพราะหนูแบบ เห็นแต่ละครั้งคือ โอ๊ย โดนอีกแหละ ไม่ทันได้ทำอะไรเลย นั่นแหละ ก็อยากให้เข้าใจในส่วนนี้ค่ะ แล้วก็ ถามว่าหลังจากนี้จะเป็นยังไง เรื่องว่าท็อปบีบีหนูคุยกับท็อปแต่ท็อปยังไม่ได้คุยกับหนู <laughs> เอาเป็นว่าตอนนี้หนูไม่อยากให้คาดหวังโมเมนต์ อาจจะแบบไม่มีรูปคู่อะไรช่วงนี้เพราะหนูก็ไม่รู้เหตุผลที่แท้จริงของเขาว่าเพราะอะไรเขาอาจจะเกลียดหนูหรือยังไง <laughs> หนูก็ไม่รู้ แต่นั่นแหละ หนูก็ ทำเต็มที่ในแบบของหนูแล้วอะ ที่ผ่านมาหนูก็มองว่า หนูทำเต็มที่แล้วจริงๆ หนูไม่ จริง หนูเป็นคนชัดเจนตลอดทุกคนรู้ว่าหนูแบบคิดยังไงรู้สึกยังไงใช่ไหม นั่นแหละ <laughs> ค่ะ ขอบคุณที่ชื่นชอบเราทั้งสองคนนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวได้ข้อสรุปเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวจะมาแจ้งอีกทีนึง แต่ตอนนี้ในส่วนของบ้านท็อปบีบีนะ ขออนุญาต หรืออาจจะไม่ใช่บ้านท็อปบีบี คนที่ชื่นชอบท็อปและบีบี <laughs> อาจจะไม่มีรูปคู่หรือโมเมนต์หวานๆ แม่ๆพี่ๆได้ชื่นใจนะคะ ซึ่ง ใครจะอยู่ในบ้านหรือไม่พอใจอยากออกจากบ้านอันนี้หนูก็เข้าใจในทุกอย่างเลย แต่บ้าน ยังไม่ได้ปิดหรอก แต่แค่แบบอยากให้เข้าใจกัน